ก่อนจะให้ดูเนี่ยผมอธิบายตรงนี้ก่อนแต่พวกท่านจะยังไม่เข้าใจแต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูไอ้วิดีโอเนี้ยตอนสัมมนาเสร็จอีกทีนึงแล้วมาดูกันว่าท่านเข้าใจมากขึ้นหรือเปล่าหลังจากที่ผมบรรยายไป3ชั่วโมงนี้ ใน Research Campus ของ FM เนี่ยได้ทำการทดลองเผาครับ เผาอะไรครับท่านเห็นตรงนี้นะครับ ตอนเอาสีนี้แล้วกันนะ ท่านเห็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้เรียกพาเลตเปล่า ภาษาอังกฤษจริงๆก็เรียกว่า idle pallet idle pallet เป็นพลาสติกพาเลต เป็นอะไรครับเป็น reinforced ก็คือเป็นพลาสติกพาเลตที่มันมีการเสริมแรงทำด้วย HDPE นะพื้นที่ตรงนี้ถ้าดูจากในนี้เขาก็จะเขียนชัดเจนเลยครับว่ามัน 4 stack pallet 6 ตารางเมตรไอเนี้ย stack กันเม6 ชั้น นะครับพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย6 ตารางเมตรนะครับ แล้วก็ storage height เนี่ย 1.8 ฟุต เนี่ยความสูงตรงเนี้ย ก็คือ6ฟุตหรือ 1.8 เมตร นะครับนอกจากนั้นยังมีระยะ นะครับระหว่าง ตัวกล่องตรงนี้เห็นไหมครับ กับพาเลตตรงนี้ อยู่ประมาณสัก 2.4 เมตร นะครับระยะ 2.4 เมตร นะฮะทีนี้เขาก็จะทำการทดสอบเผาไอ้ตัวเนี้ย เผาตัวเนี้ยนะครับ โดย ตัวหัวสปริงเกอร์ที่อยู่ด้านบนเนี้ยจะเป็นหัวสปริงเกอร์ชนิด K factor 11.2 นะครับพ่นน้ำออกมาเนี่ย7 psi นะครับ แล้วอะไรครับแล้วตอนเขาคำนวณเนี่ยเขาใช้หน่วย density ของน้ำเนี่ยคือ 0.3 แกลลอน นะครับต่อตารางฟุต แล้วตอนเขาดีไซน์เนี่ยเขาเลือกตาราง HC3 นะอาคารที่เป็นการครอบครองแบบ HC3 occupancy แปลว่าอาคารที่เป็นครอบครอง HC3 เนี่ยคืออาคารที่มีการครอบครองลักษณะที่เป็น อันตรายสูงสุดนะครับคือ hazard สูงสุด นะครับ3เมตรคูณ3เมตร spacing นะครับระยะเว้นเนี่ย3เมตรระหว่างกัน แล้วก็หัวสปริงเกอร์เนี่ยเป็นแบบตอบสนองเร็วเรียกว่า quick response นะครับจะแตกที่74องศาเซลเซียสหรือ165องศาฟาเรนไฮต์ พลาสติกตัวเนี้ย เรา define มันว่าเป็น commodity ชนิดที่เรียกว่าเป็นพลาสติกพาเลต นะครับ ตัวย่อมันคือ UUP ยังไม่ต้องสนใจว่ามันคืออะไรแต่เดี๋ยวตอนเรียนเดี๋ยวผมจะบอกท่านว่า UUP มันคืออะไรอันนี้คือ detail ก่อนเผาโอเคไหมครับอ่ะเผาครับ แป๊บหนึ่งนะครับวิดีโอใช้เวลาประมาณสัก1 นาทีนะครับ เขาจะเผาแล้วงั้นน่าจะเห็นว่ามันจะมีระยะเว้นเนี่ยระยะเว้นเนี่ย ระหว่างตรงนี้มาตรงนี้ด้วยนะครับในนี้ เดี๋ยวดูเผาก่อน นะครับเขาเข้าไปเผาแล้ว อันนี้เป็นพาเลทเปล่านะครับพื้นที่ทั้งหมด6ตารางเมตรความสูง 1.8 นะครับมีหัวสปริงเกอร์อยู่ข้างบน K factor 11 นะ เดี๋ยวดูครับว่าเกิดอะไรขึ้นเริ่มเผา เขาจะ run เวลาไปเร็วนะครับมันไม่ได้ช้าเวลามันจะวิ่งไปเร็วดูเวลาจากบนขวามือแล้วกัน มันจะไม่มีเสียงอะไรนะครับ เผาไปแล้ว3 นาที4 นาที หัวสปริงเกอร์แตกยังครับ ใครพอมองเห็นบ้างแตกแล้วนะครับเห็นละอองน้ำออกมาไหมครับ ละอองน้ำออกมาแล้วนะหัวที่1แตกแล้วนะครับ หัวที่1แตกที่4 นาที นะครับไล่ไปเรื่อยๆ5 นาที นะครับ6 นาทีเห็นไหมครับเห็นไหมฮะหัวสปริงเกอร์เริ่มแตกหัวที่2ที่3ที่4ที่5ที่6เริ่มแตกแล้วครับ นะฮะ ดูพฤติกรรมของไฟ นะครับแตก เดี๋ยวผมจะให้ดูในผลสรุปของเขาว่าสุดท้ายแล้วหัวสปริงเกอร์มันแตกกี่หัวแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เห็นไหมครับหัวสปริงเกอร์มันแตกเรื่อยๆ น้ำมันพรมมาแล้วครับ ไอ้ตรงเนี้ยที่อยู่ข้างๆติดไฟป่ะครับ ติดไหมฮะ ไม่ติดนะฮะ ไม่ติดนะครับเหตุผลเพราะว่าน้ำที่มันตกลงมาเนี่ยมันจะทำให้ตรงนี้ชื้นแล้วก็กล่องนี้เริ่มชื้นใช่ไหมครับกล่องนี้เริ่มชื้นกล่องนี้วางไว้4 ทิศเลยนะครับ ผลปรากฏว่าที่ไหม้จริงๆเสียหายจริงๆเนี่ยหลักๆก็คือตรงนี้ แต่ว่าตรงเนี้ยถ้าท่านมีระยะเว้นนี่เพียงพอตามที่กำหนดในมาตรฐาน พวกนี้ ไม่เสียหาย แต่หัวสปริงเกอร์แตกกี่หัวเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวผมเบรกให้ตรงนี้ นะครับ ขอโทษ ผมเบรกตรงนี้ให้ เขาบอกว่า at this point นะ all the ceiling sprinkler are open and flame are touching the ceiling เขาบอกถึงจุดตรงนี้เนี่ย13 นาทีเนี่ย สปริงเกอร์ที่อยู่บนเพดานทั้งหมดเนี่ยแตกหมดแล้ว แตกทุกหัวเลยนะครับที่อยู่บนเพดานในระยะใกล้เคียงเนี่ยแตกหมดเลย แล้วก็ flame มันก็คือเนี่ย เขาเรียกอะไร flame ของไฟนะเปลวของไฟเนี่ยมันก็ขึ้นไปแตะจนถึงเพดานเลย เห็นไหมครับเราจะเห็นเหล็กตรงนู้นเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ มันขึ้นไปแตะถึงตรงนี้แล้วแตะถึง branch line ของสปริงเกอร์แล้ว นะฮะ สรุปเกิดอะไรขึ้น สรุปก็คือว่า หัวสปริงเกอร์ที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ย แตกหมดเลยครับ นะฮะ หัวสปริงเกอร์ที่แตกทั้งหมดแตกทั้งหมดกี่หัวเดี๋ยวดู result ที่เขาใส่ไว้ด้านหลัง นะครับซึ่งผมแคปมาให้แล้ว เขาบอกว่าความร้อนเนี่ยมันถูกปลดปล่อยออกจากตัวไฟเนี่ยมันทำให้สปริงเกอร์เนี่ยทำไมครับ all 49 ceiling sprinkler คือ ceiling sprinkler ทั้งหมด49หัวเนี่ยเปิดหมดเลยครับคือแตกหมดเลย แล้วก็พรมน้ำดับลงมานะครับเขาบอกว่าแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับไฟเนี่ยมันไม่ได้กระจายตัวออกไป นะครับ นะฮะจนกระทั่งข้ามทะลุช่องว่างตัวนี้จนทำให้ข้างๆเนี่ยติดไฟเห็นไหมครับระยะ aisle คือระยะเว้นระหว่างตัวพาเลทที่ถูกเผากับตัว กล่องใช่ไหมครับที่วางอยู่ข้างๆเนี่ยระยะ 2.4 เมตรเนี่ยไม่ลามออก นะครับมันกำลังบอกว่าเวลาท่านมีคลังเนี่ยการจัดเรียงวัสดุในคลัง เป็นเรื่องสำคัญ มาตรฐานในการจัดเรียงเป็นเรื่องสำคัญมันก็เลยจะอยู่ในข้อที่4ที่เขาขีดเส้นใต้ที่เขาเขียนว่า good management of in process storage is imperative imperative แปลว่ามีความสำคัญอย่างมากฉะนั้นในคลังเนี่ยมันต้องการเรื่องของการบริหารจัดการที่ดีครับ good management in process storage งั้นในคลังท่านเนี่ยถ้าท่านจัดไม่ดีวางมั่ววางกันสุมๆเวลาไฟไหม้ไม่เหลือครับ งั้นเขาย้ำนะครับว่าการจัดเรียง ให้ดีในคลังเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆสำคัญอย่างยิ่งยวดคำว่า imperative แปลว่าสำคัญอย่างยิ่งยวด นะครับ แน่นอนครับในเวลาเดียวกันเขาก็บอกว่าแม้ว่าไฟมันเนี่ย จะลุกลามออกไปนะครับแล้วก็อะไรครับ ตัว commodity ก็คือตัวเชื้อเพลิงตัวเนี้ย มันจะมีแค่6ตารางเมตรที่กำลังเผาๆอยู่เนี่ย6ตารางเมตรก็จริงนะครับแล้วก็มีระยะ aisle เนี่ยเว้นเอาไว้ให้ด้วยเนี่ย ไฟเนี่ยมันไม่ได้ทำความเสียหายเลยให้กับพวกนี้แต่ว่าไฟที่มันอยู่ตรงนี้มันก็จะไหม้จนหมด นะเชื้อเพลิงที่อยู่ตรงนี้มันก็จะไหม้จนหมดแต่ว่ามันไม่ได้ทำความเสียหายข้างๆถ้าคุณเว้นระยะเพียงพอ นะครับแล้วคุณมีสปริงเกอร์อยู่นี้ด้วย นะครับนะแล้วกรณีแบบนี้ คุณจะสังเกตได้ว่า ถ้าเราไม่มีระยะเว้นเนี่ยไฟมันจะ control ไม่ได้เลยมันจะไหม้ลามไปเรื่อยๆเลย นะครับ อีกอันหนึ่งซึ่งเขาแนะนำไว้ดีมากเลยการทำ pre incident plan เนี่ยกับสถานีดับเพลิงที่อยู่ใกล้เคียงเป็นเรื่องจำเป็นที่ต้องทำนะครับ pre incident plan with fire department is advised งั้นท่านต้องคุยและหารือกับสถานีดับเพลิงที่ใกล้เคียงอยู่เป็นระยะระยะในการทำ plan ร่วมกัน งั้นถ้าท่านมีคลัง การจะต้องทำ plan ร่วมกันกับสถานีดับเพลิงที่ใกล้เคียงเป็นเรื่องจำเป็นมากๆมีใครทำบ้างไหมครับที่นี่อ๋อพี่โรงงานหนูมีคลังเข้าไปติดต่ออบต.พี่คะถ้าเกิดโรงงานหนูติดไฟพี่ต้องมาอย่างงู้นอย่างนี้มาทำ plan ด้วยกันมีใครทำบ้างไหมครับ ไม่ค่อยมั่นใจพี่เพราะเวลาเกิดไฟไหม้พี่แกอาจจะยังเมาอยู่อะไรเงี้ยนะ นะงั้นในข้อกำหนดเนี่ย pre incident plan เนี่ย with fire department is advised นะครับจำเป็นต้องทำคุณควรต้องไปทำ pre incident plan กับสถานีดับเพลิงข้างเคียง อันนี้สำคัญ นะครับ For large area of low pile storage protection guidance is available in FM Global Data Sheet 3-26 นะครับ ถ้าอยากจะไปดูว่าแนวทางหรือ guideline ในการที่จะเก็บไอ้ตัว storage พวกนี้ยังไงเนี่ยให้ไปดูที่ FM Data Sheet 3-26 ซึ่งเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ตอนช่วงที่เราเข้าไปในเนื้อหาบรรยาย